สวัสดีครับ แฟนช่อง YouTube เอมามารินนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศหลังเกมคู่รองคู่เอกนะฮะจ้าวเสือใหญ่สอเดชพันธ์วันนี้นะฮะเป็นฝ่าย แพ้คะแนนให้กับทาง ชัชชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศหลังเกมกันได้เลยนะครับ
ทำไมวะไอ้เหี้ยอัดมันมันก็ตายอยู่แล้วไปยืนรับให้มัน10 วิไปยืนให้มันมีประเด็นมึงไม่อัดมันวะ มึงรู้ว่ามันหัวใจไอ้เหี้ย10 วิสุดท้ายอ่ะ มึงไปยืนรับอาวุธนิดเดียว มวยแม่งรอจะนอนจะทิ้งตัวอยู่แล้วมึงไม่เข้าใจว่ะ
มวยมันโดนถีบตอนนั้นมันยอมแล้วโดนถีบสองทีจุกยอมเลย
เลย
ผมก็ไม่ได้แพ้นะ
อืม
ชนะยาก
ยังไงเป็น
ครับ
ต่อยกันยากแล้วมวยทุกวันนี้
เออเต็มที่แล้ว
ครับผมเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
จริงๆเลย
อืม
เป็นจริงหมดแล้วมวยดูยังไงก็โอ้โหยกสี่โดนยกห้าเราก็ได้เยอะแยะยกสี่ก็โดนกินจุก
มวย
สี่
ยังไม่ให้เด็ดขาด
ปลายยก คุณไม่อัดจังหวะที่มันถอยอยู่มุมมันวะ แค่นั้นผิดประตูตายเลยยกห้าไม่ต้องมา งั้นยกห้ามันไม่มีหรอก
พี่เชษฐ์วันนี้มวยเราไปพลาดยังไงพี่
พลาดเรื่องกรรมการไม่ให้เหมือนเดิมไม่รู้จะพูดยังไงมันก็ยกห้า
<laughs> เออเราก็พยายามเต็มที่แล้วอะ
ยกห้าดีนะยกห้า ลูกเลยอ่ะ ก็
ก็เดินตั้งแต่ยกแรก
ยังไงครับ
นะ ตามที่เห็นนะ ไม่
<laughs> แต่ว่าเชษฐ์ก็
มวยเราชนะยาก
ไม่รู้จะบรรยายยังไงเหมือนกันครับ
ใช่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยมวย
มวยอย่างนี้มันไม่แพ้หรอกยกสี่เขาก็ออกอาการเห็นหมดเรา
ต่อยเขาแปลก
อืม
ยกห้าเราก็ได้
ๆไม่ให้เด็ดขาดเลย
ปิ้น
ครับ
ชัดชัยอีกสักรอบเป็นไง
ครับถ้าดีขออีกสักรอบครับ
อืม
ครับ
น้ำหนักตอนนี้127
ครับ
สำหรับปิ้นเป็นไงบ้าง
ก็พอได้ครับ
อืมก็ได้อยู่
7-8ครับครับ
นี่จะนอนหลับไหมเนี่ย <laughs> คาใจ
ก็นิดนึงครับ
คาใจอยู่เนาะ
ครับ
เป็นไปได้ขออีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆครับ
ก็ครับเดินเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
ครับผม
ครับ
บอกอะไรแฟนๆหน่อย
ครับก็ขอโทษครับที่วันนี้เอาชัยชนะกลับไม่ได้ครับก็ ผมพยายาม สุดแรงจริงๆครับ ครับผม
ครับผม
ครับ
ให้กำลังใจครับจ้าวเสือใหญ่
ชนะยาก
ยกสี่แทงเขาแต่ละทีเขาออกอาการทุกทีเลย แต่ยกขี้เกียจยกเข่ายกสี่ แทงทีเขาสะดุ้งแทงทีเขาสะดุ้ง
ไม่ใจความผม
มวยแทงทีเขาออกอาการทุกที
อ่ะตอนนี้ อยู่กับทีมงานของชัดชัยเป็นไงบ้างชัดชัย
ครับ โอ้เนี่ยสมกับน้องก็ชนะมาหลายไฟต์ครับ
อืม
แข็งครับแข็งมากครับ
แข็งมากเลย
ครับ
วันนี้เนี่ยเรามั่นใจว่าเราชนะอาวุธอะไรวันนี้
เข่าล้วนๆครับสไตล์ผมเลยโง่เข่าล้วนๆครับชนะครับ
วันนี้เรามั่นใจว่าเราชนะใน
ครับผม
ใช่ไหม เออ ก็มามั่นใจตอนไหน
ก็ได้แทงนะครับ
อืม
ยกสามก็ทำเยอะอยู่ครับ
ยกสามเราก็ดูว่าเราได้อยู่
ครับผม
ใช่ไหม วันนี้อัดฉีดทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย
70,000ครับ
70,000มีใครอัดฉีดบ้าง
มีสจครับแล้วก็ เสี่ยแขกครับ
ครับเสียแขกกับสจโต้ง
ครับ ครับ
อัดฉีดเราไปเสร็จ70,000ไม่รวมค่าตัวใช่ไหม
ครับผม ครับ ไม่รวม
ค่าตัวเท่าไหร่นะ
ค่าตัว ไม่รู้ค่าตัวช่วงนี้อยู่เหลืออยู่สัก
อ๋อแต่เบ็ดเสร็จนี่เข้ากระเป๋าก็น่าจะเกือบแสน
แสนนึง
แสนหนึ่งมีแน่
มีแน่
นะครับเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าอยากจะแก้มือ น้ำหนักเนี่ยโอเคไหม
ก็ ผมว่าน้ำหนักผมถ้าจะต่อยไฟหน้าผมต้องลงไปกว่านี้ครับเพราะว่าน้องมันใหญ่
ไหวไหม อืม
ดูออกว่าน้องมันใหญ่
ครับ
ครับ
ก็ปกติเวทเก่งของเราประมาณเท่าไหร่
125 126
อ๋อเวทเราจะเล็กกว่านี้
ครับ ก็ไฟนี้ก็ที่ปล่อยขึ้นมาเพราะว่าหยุดโควิดไปด้วยไม่ได้
ไม่ได้ต่อยนาน
ครับ
ต่อยมา
หยุดไปประมาณกี่เดือน
2 เดือน
สาม
3 เดือนครับ
อืมอืดๆหน่อย
คืออืดครับ
โดนแล้วเจ็บไหมเนี่ย
ก็ เจ็บมั่งครับ
ก็มีเจ็บบ้างแหละก็หยุดไป
ครับเขาใหญ่เนาะ
ครับ
ครับ
ส่วนคนนี้นี่มาแล้ว
ครับ
เนเงินสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงวันนี้กลับมาดูผลงานของน้อง
มาดูเพื่อนเพื่อนชก
เป็นรุ่นเดียวกันเลยเหรอ
ครับ เพื่อนผมเพื่อนรักสมัยป.2
มาดูหน้าคล้ายกันมากมีคนทักผิดบ่อยไหม
ครับ บ่อยมากครับ
บ่อยครับ
บ่อยนะ
ครับผม
ทักชัดชัยเป็นเนเงินตลอด
ใช่ครับ
แล้วมีโอกาสจะหวนคืนสังเวียนไหมเนเงิน
น่าจะไม่นะครับ นอกจากแบบว่ามาซ้อมวอร์มร่างกาย ค่ายลูกพี่แบบ
อืม
เรียกกระแสกับค่ายให้บ้างถ้าผมว่างแต่
ครับ
ผมไม่กลับมาชกแล้ว
ก็ อาจจะมาช่วยน้องๆปั้ม
ครับเผื่อ
โดนเชิงอะไรเงี้ย
ว่ามาเรามาฟิตร่างกายออกกำลังกาย
อ๋อทำร่างกาย
ครับใช่ครับแต่ก็คือไม่กลับมาต่อย
ออกกำลังกายเฉยๆไม่กลับมาต่อยแล้ว
ครับผม
นะครับก็คือจบเส้นทางการ
ครับผม
ค้ากำปั้น
ครับผม
นะครับแต่อาจจะเอาความรู้ความสามารถมาช่วยน้องๆในค่าย
ครับผม
นะครับอยากจะฝากอะไรแฟนๆบ้างในเงิน
ก็ฝากแฟนๆให้ติดตามมวยไทยต่อไปนะครับเพราะ
ครับ
น้องๆกว่าจะเก่ง